เกษตรกรเกาหลีใต้เดือนละแสนนะครับ นี่ เห็นบ่นั่งอยู่ทั้งรถนี่นั่งอยู่ทั้งรถเด้นี่นะครับ เนี่ย มันก็จะมีอุปกรณ์ นี่ มันก็จะเป็น อันนี้ที่เขาเอิ้นคีบนะครับ คีบ นะครับ นี่ก็จะเป็น ไอ้ นี่คีบ ก็จะเอาคีบตัวนี้นะครับ นี่เนี่ยเนาะเอามาคีบตัวนี้เห็นปะ หนีบยอดมันนี่ก็หนีบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพุ่นเบิ่งสวนพุ่นบักใหญ่หนึ่งพุ่นนะฮอดพุ่นสุดพุ่นนะครับ หนีบทุกต้นทุกต้นนะครับ นี่แหละงานหนีบทุกต้น หนีบทุกต้นเลยนะครับหนีบคีบตัวนี้ นะครับหนีบคีบแล้วนะครับหนีบคีบแล้วเห็นบ่เขาหนีบคีบแล้วจังซี่เห็นบ่ นะครับเขาหนีบคีบแล้ว เขากระเด็ด เนี่ยซุนหน่อยมันเนี่ย เห็นบ่มันขึ้นตามนี่ เขาเอิ้นจิกกี้ว่าซั่นว่าเฒ่าแก่ว่าจิกกี้ว่าซั่นว่านะครับนี่ เห็นบ่ครับนี่นี่นี่จิกกี้นะครับจิกกี้ว่าซั่น เด็ดออก ปั๊บนะแล้วก็เด็ดออกนะครับ อันนี้ถ้ามันมีตัวนี้นะครับ มันจะบ่ใหญ่ตัวนี้มันสิใหญ่แทนนะครับ มันสิใหญ่แทน ยอดข้างนี่มันสิใหญ่แทน มันจะบ่สูงขึ้นนะครับ แล้วบาดนี้ลำต้นมันจะบ่อวบ นะครับ นี่แหละ งานเกษตรกรเดือนละแสนก็สิประมาณนี้นะครับ เกษตรกรเกาหลีเนาะ <laughs> นะครับ นี่แหละ เนี่ยเขาเด็ดออกมันก็จะขึ้นตามนี่เขาก็เด็ดออกนะครับเดี๋ยวผมจะเอาผ้าเบิงมันสิมีอยู่ทุกต้นนะครับ มีทุกต้นเลย เห็นว่านี่ต้นนี้ก็มีนี่ เนี่ยต้นนี้ก็มีเขาก็เด็ดออกนะ นี่นะครับ เด็ดออก